สวัสดีค่ะทุกคน น้องณิชาสวัสดีเพื่อนๆค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ช่องกับเบบี้นี่
เบบี้ณิชา
ยุงกัดอ่ะ
<laughs> ยุงกัดแก้มน้องณิชาคือนั่งแบบไม่ขยับ โอเค วันนี้ทุกคนเราก็จะมา น้องณิชาก็จะมาแคสเกม ให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วเนาะเพื่อนๆ คือคุณแม่อยากจะทำแบบว่าให้มันเป็นช่องใหญ่ๆอ่ะ ที่แบบหน้าจอน้องณิชาช่องใหญ่ๆเนาะ ใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าใครรู้เทคนิคดีๆ เม้นมาบอกน้องณิชา เม้นมาบอกคุณแม่ด้วยนะคะในช่อง ขอบคุณมากค่ะ น้องณิชาจะเล่นอันไหนเอ่ยวันนี้
ลาวา
ทุกคนน้องณิชาจะเล่นลาวา
ใครจะมองให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยทายาหมอง เดี๋ยวได้ทายา
1 2 3
หมองให้ โอเค
อุ๊ยโด
ไปแล้ ว
น
อันนี้คือเวลาเราลงลาวามันจะเป็นแบบว่ามี
อาฮะ
อะไรนะคะ เอาออก เอาออก
เอ้ย
เอาออก เอาออก มันมองไม่เห็น
เห็นไหมตายไง เอามาอีกรอบก็ได้ค่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ค่ะ เอาใหม่นะคะ โอเค
เอาอันอื่นไหม
เอาที่น้องณิชาแบบว่า เป็น top score อะ ได้ไหม
ต้องเก็บกุญแจให้ได้9อัน อ้าวหนูกดผิดเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ไหมคะ ข้าม เอาไหมคะ
ลองดูค่ะ ตัวนี้น้องณิชาเคยเล่นยัง
เคยเล่นแล้วค่ะ
งั้นก็ลองดู แต่มันจะมีตัวที่แบบว่าน้องณิชาเล่นเก่งๆก็มีนะ แต่อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ระวัง อ๋อ พอเราใกล้ไปถึงเขาก็จะให้เราแบบว่า จะลอด เข้าไปหรือว่าจะกระโดดข้ามนั่นเอง
พี่เกือบแล้ว พี่เกือบแล้ว นี
อุ๊ย
่ เกือบ
อันนี้น้องณิชายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับเกมนี้
ช่วยดูด้วยสิ
โอ้
แต่ใช่ฉัน
บุกตะลุยไปเลย
ลุยไม่เป็นไร
กระโดด
หากระโดดแล้
ไม่ทัน
ว
โอ้ตัวนี้ได้แค่ 10,500 สกอร์ได้นิดเดียวโอเคเราจะไปดูแบบว่าให้น้องณิชาเล่นอันต่อไป ขออันที่แบบว่า top score ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ที่น้องณิชาเล่นเก่ง เดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดู
ได้ค่ะไป
<laughs> แต่คุณแม่โม้ไว้เลยเดี๋ยวน้องณิชาจะทำไม่ได้ โอเคต่อค่ะ
แต่น้องจะเอาตัวอื่นก่อน
ตัวนี้คือน้องณิชาเก็บอะไรคะ น้องณิชาเก็บอะไรคะ เก็บอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์เหรอคะใช่ไหม หรือว่าไง
แต่ตังเราก็จะลดลงนะคะ
อ๋อเราไปซื้อ ที่แบบว่าเราได้เหรียญมาแล้วเราก็ไปซื้อเอาเหรอคะ
อุ๊ยน้องณิชาต้องซื้อตัวนี้ได้แน่ๆ ไม่หนูเลือกผิด เอาตัวเว้นเดือนนั้นหรือตัวนี้คะ
ตัวนี้
เอาสีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ลุยเลย
เดี๋ยว
Let's go อ่ะ
กดผิด
ยังคงต่อยังคงเล่นต่อ ยังคงเล่นต่อ
ไป
ตัวนี้เอาให้ได้เยอะๆนะ
อ้าว
ตัวนี้เราจะต้องได้เยอะๆ3 2 1
ได้บินแล้วแต่ข้างบนไม่มีเหรียญ
โอ้โหไม่มีเลยบิน
แต่เราได้แม่เหล็กได้นี่ ทำไมมันเร็วจังเลย
โหเร็วมากเลยได้บินอีกแล้วเก็บ
แต่ได้สี่แล้วนะ ได้สี่เองยังไม่ได้ร้อยเลย ถูแก้มให้หน่อย
ค่ะ ถือแค่ยุงกัด
คัน
ยุงกัดแก้ม
เป็น200แล้ว
ยุงกัดแก้ม
ไม่เป็นไรคุณจะ
คืออะไรตายแล้ว
ไม่อยากตายมือถือ เนี่ย
ระวัง ระวัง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  ระวัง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  กระโดด อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ กระโดดเก็บเหรียญดึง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 โอ้โห แล้วก็ไม่ทัน เรายังได้อยู่ไหม
เราเหลือหนึ่งแล้วแต่ทำไมเราไม่ได้ เอาโฆษณา
ไม่เอาค่ะ อันนี้มันคืออะไร
นี่นะ
โอ้น้องณิชาทำได้355คอย
ตอน รักเดียวใจเดียวนะคะ
โอเค ไปต่อค่ะ
อันนี้คืออะไรอ๋อเราจะซื้อ แลกหกเหรียญแล้ว
เราเล่นอันใหม่เลยค่ะ
ซื้อสเก็ตบอร์ด200แล้ว
สเก็ตบอร์ดมีเยอะมากแล้ว เราเล่นอันใหม่เลย
น้องชายอยากได้ตัวเนี้ย แต่ไม่มี ตัวนี้ action พอดีเลยค่ะ หนึ่งสุรินทร์ ไป ใช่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 
ข้างบนไม่มีให้เก็บเลยทุกคน
ใช่ใช่ ไปแน่เลย
อุ๊ย
อ๋อ
ตายอีกแล้ว วันนี้น้องณิชาเล่นไม่
ได้หนังกุญแจ
เล่นไม่ดีเลย
วันนี้อันนี้ครั้ง
วันนี้น้องณิชาง่วงนอนเล่นไม่ดีเลย <laughs>
นี้ น้องณิชาจะเล่นให้ดีๆ
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่เนาะในคลิปต่อๆไป ก็เดี๋ยวคลิปนี้เป็นซ้อมๆมือก่อนนะทุกคน พอน้องณิชาซ้อมๆมือก่อนเพราะว่าแบบ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็ มาแคสเกมต่อ
ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย
เดี๋ยวเราจะต้องอ่านหนังสือ พอเราแคสเกมเสร็จเราก็จะไปอ่านหนังสือกัน อุ๊ยเก็บได้อีกแล้ว ระวังระวังระวัง
เร็วขึ้นน่ะ
ก็คือรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนก็เดี๋ยวน้องณิชาถ้าเกิดว่า
นะ
ไม่ได้ก็คือ
จบ
จบเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป อ่านหนังสือ
กินข้าว
รอบสองรอบแล้วก็กินข้าวแล้วก็ จะขึ้นนอนกันละ เพราะว่าเปิดเทอมแล้วค่ะทุกคนจะนอนดึกไม่ได้ แล้วก็การแคสเกมนะก็จะต้องมีเวลานะคะทุกคนจะเล่นตลอดไม่ได้นะคะ จบแล้ว โอเคเดี๋ยว
น้องว่าเป็นทางลง
ดูสกอร์ก่อนว่าน้องณิชาได้เท่าไหร่ โอ้ได้ 1,500 คอย ก็คือเหรียญ ทั้งหมด ได้ 400 เหรียญนะคะทุกคนแล้วก็
400 106 406
95,367
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็น subscribe ให้น้องณิชาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอคลิปอื่นๆนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นะ